3 2 1 มากับสวัสดีเพื่อนและน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทดสอบเกม ROV นะครับบน Samsung Galaxy A20 นั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราขอเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับก่อนอื่นนะครับเราขอใช้โหมดฟังก์ชันพิเศษของเกม 2 ก่อนในเรื่องของการบันทึกหน้าจอครับ ซึ่งก่อนหน้านี้อัดไปแล้วแต่ปรากฏว่ามันลืมบันทึกหน้าจอก็เลยต้องถ่ายทำกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้เพราะตาเมื่อกี้แพ้ ตานี้ขอให้เราชนะนะครับผมบันทึกหน้าจอเลยแล้วผมก็จะตรวจสอบด้วยว่ามันบันทึกจริงไหมบันทึกอยู่นะครับตอนนี้ โอเคไปที่การตั้งค่าครับอย่างที่ เราตั้งใจไว้นะที่จะทดสอบก็คือภาพเป็นแบบ SD แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ frame rate เป็นแบบสูงแล้วด้วยนะครับ ตามเป้าหมายขอเช็คอีกทีนึงว่าบันทึกไหม <laughs> มีความกังวลนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ มาดูดีกว่าตานี้เราจะเล่นตัวอะไรดี ตึ๊บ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 โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะอ่านสเปคให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ขอดูก่อนว่าเราจะเล่นตัวอะไรดี มีเมดแล้ว ดาซี่ไหมอ่ะหรือไฮยาเตะ อ๋อแต่เขาไม่มี mage นี่เขาไม่มี mage แล้วเราเล่นนี้ก็ได้ เขาไม่มี mage แล้วเราเล่นตัวนี้ได้ จินน่านะครับอาจจะดูไกลนิดนึงเนาะพอดีลืมซูม ซูมก่อนก็ได้โอเค บันทึกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะอ่านสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ลำโพงดังเนาะเบาก่อน เบาเสียงนิดนึง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคโอเค ในเรื่องของสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A20 รุ่นนี้นะครับอันแรกก็คือหน้าจอแหละเป็น Super AMOLED ครับขนาด 6.4 นิ้วถ้าถามว่าขนาด 6.4 นิ้วประมาณไหนผมขอกระถดกล้องถอยออกไปก่อน ประมาณมือผมอย่างนี้ นี่ประมาณนี้ เอาแบมือให้ดูด้วย ประมาณนี้ครับ รู้สึกจับถนัดมือเนาะรู้สึกโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีแล้วก็เหมาะมือดีนะครับเป็นทรง V-cut ก็คือติ่งหรือว่าน็อตทรง รูปตัว V อยู่ที่ด้านบนสำหรับกล้องหน้าตรงนี้นะครับ ความละเอียด HD+ ครับซูมกลับเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ CPU ที่ให้มาเป็น Exynos นะครับ 7884 Octa Core 1.6 GB ครับ ให้ RAM มาสูงที่3 GB หน่วยความจำ32 ครับ สามารถเพิ่ม MicroSD Card ได้ด้วย กล้องหลังมี 2 ตัว 13 ล้านพิกเซล บวก 5 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะ สแกนนิ้วมือได้ ด้านหลังของตัวเครื่อง ปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ทำได้ ตัวนี้ที่ประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่แหละ ให้มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากเลยสำหรับการทดสอบเกม ROV ในครั้งนี้นะครับ เราใช้อินเทอร์เน็ตของ Wi-Fi เนาะ Wi-Fi บ้านนะครับ ก็อาจจะมีแบบตะกุกตะกากบ้างเพราะ Wi-Fi บ้านผมมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ เพราะนั้นเราสังเกตได้เลยว่า ping หรือเปล่านะครับ แต่ในเรื่องของการเล่นเนี่ย ตั้งแต่เล่นตาที่แล้วแล้วนะ ที่แบบว่าลืมอัดอะเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าประสบการณ์ในการเล่นทำได้ดีนะครับ ไม่กระตุกเท่าไหร่ด้วย น้อยมากที่จะกระตุกเนาะน้อยมากเลย เล่นได้ เอโอ เอโอ เหมือนมีคนอยู่ในแดนของเรา เหมือนมีคนอยู่ในแดนของเรา First Blood ไปนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าตานี้เราจะชนะไหมนะครับ แบตเตอรี่ให้มาเยอะเห็นไหมนะเน็ตเรามันเริ่มมีเหลืองมีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีกระตุกกระเติกเนี่ยไม่เกี่ยวกับเครื่องแน่นอนนะครับ เป็นที่อินเทอร์เน็ตของเราเองนี่แหละ ตัวนี้รองรับ 2 SIM นะครับ ถาดใส่ซิมเป็นแบบ Triple Slot นะครับ เพราะนั้นสบายใจได้ ใส่ได้ 2 ซิมเลย แล้วก็สามารถเพิ่ม microSD card ได้ด้วยนะ มาต่อนะครับ ตามเมื่อกี้ลิงโหดมาก ตอนนี้ขอให้ลิงโหดเหมือนเดิมนะครับ โอไวโอโหดมาก ไวโอแพนด้า เราขอ skill 4อย่างเดียวพอ <laughs> ก็ไปโดน skill เขาได้เหมือนกันนะเราเนี่ยผมว่าขึ้นไปช่วยข้างบนดีกว่า เติม mana เรานิดนึง เปิดตีถูกต้องนะครับ เมื่อกี้ใช้ได้ เอา double kill ขึ้นมาเลยนะครับ ตกใจกับตัวเอง ไป last shot เขาหรือเปล่า เดี๋ยวระหว่างเคลียร์ creep เราขอ mana หมด mana หมด ล่างไม่มีคนกัน เคลียร์ creep ยัง ลิงลงล่างไหมอะลงล่างให้ก็ได้ ล่างไม่มีคนเคลียร์ creep นะครับ อ้าวลิง เยอะไปเปล่าลิง ไม่น่ารอดนะ เจอเขาตั้งหลายคนอะ ไวโอพยายามตอดป้อมนอกอยู่นะครับ อันนี้รู้สึกได้ เขาพยายามจะแบบบีบเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมดันอีกเวฟหนึ่ง ไวโอเก่งนะ เพราะถ้าเขาไม่มากันตรงนี้บ้าง อ้าว โอมา ผมเอามานาก่อน เขาทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเขาไม่ได้เก็บสแต็กเขาทำอะไรไม่ได้ ผมขอดันคีปอีกนิดนึงนะครับ โอเค เหมือนตรงกลางต้องการคนช่วย เหมือนเขาลงกันมาแล้ว ลุยเลยดิ เอาลงล่างก็ได้ ใช้ได้ <laughs> double kill อีกแล้ว ชัดดาว ผมว่าเดี๋ยวพากันแพ้ เดี๋ยวดูนะ ยอด kill เยอะแต่แพ้ เหมือนเล่นกันไม่ จ้ะ เราก็เล่นไม่เป็น เราห้ามตายอย่างเดียว เราต้องรออันตีก่อนนะ มูลาดน่าจะฆ่าได้นะครับ เจาะเวท ผมว่าผมต้องเอาสักป้อมหนึ่งแล้วล่ะ จริงๆไม่งั้นไม่เกิดประโยชน์ โอ้มันยืนดักอย่างนี้เลยเหรอ แพนด้ารอตบ ไม่ได้ป้อมเลยอ่ะ แบบนี้แย่แน่เลย เอาป้อมสักอัน ได้ป้อมกลางแล้วผมดีใจละ มันต้องได้ป้อมบ้างไม่งั้นไม่ได้นะ เสียดาย นะเดี๋ยวผมลองรอช่วยเขานะครับ จัดไปครับ เราเสียป้อมอีกแล้วผมว่าผมดันบนน่ะ ปล่อยเขาตีกันไป เสียเวลา ปล่อยเขาตีกันไปเราดันป้อมดีกว่า เพราะเกมมันชนะด้วยป้อมไม่ได้ชนะด้วยยอดคิว แล้วฝั่งแม่งก็เกิดเร็วเหลือเกิน ขอโทษนะครับ พูดคำหยาบนิดนึง ฝั่งมันเกิดไวเกิน ผมต้องการป้อมนะครับ ตอนนี้ คุณไปดาร์กสเลอะไรก็แล้วแต่คุณเลยครับ ไวโอยิงไปดิ นั่นแหละสุดยอด ไวโอยิงแรงมาก อ้าว ตายคู่อีก เอาป้อมเลย เอาป้อม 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 ป้อมขวาด้วย ป้อมขวาด้วย ลิง ลิง สู้ๆ ไม่งั้นมันจะไม่ชนะนะ คุณออกลางให้ชนะไปเลย เอาให้จบไปเลยนะครับ เย้ ชนะแล้ว การพูดทั้งหมดเกี่ยวกับเกมนั้น อย่าใส่ใจนะครับ ยกไปไว้ที่อื่นซะ โอเค โดยรวมก็ถือว่าตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A20 รุ่นนี้เนี่ย สามารถที่จะเล่นเกม ROV ได้เป็นอย่างดีนะครับ เจ๋งเลยนะ เล่นได้ดีนะ ในเรื่องของการทดสอบของเราเนี่ย ใช้เน็ตจาก Wi-Fi เนอะครับ แล้วก็ใช้การบันทึกหน้าจอด้วย ปรับกราฟิกสุด แล้วก็ปรับเฟรมเรทสูงนะครับ โดยรวมถือว่าโอเค สามารถที่จะเล่นได้เป็นอย่างดีนะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะมาทดสอบเล่นเกมอะไรอีก ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เอ๊ะ เขามีอะไรด้วยอันเนี้ย อ๋อไม่เกี่ยว โอเค ไปละ บ๊ายบาย